วันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำนักงานเกษตรจังหวัดแม่ฮ่องสอน จัดเวทีเสวนาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ กาแฟแม่ฮ่องสอน กาแฟดีที่ป่าของพ่อ พืชเศรษฐกิจกับความหวังที่ยั่งยืนของเกษตรกร โดยมีตัวแทนจากภาครัฐ ผู้ผลิต ผู้รับซื้อผลผลิต ผู้ประกอบการธุรกิจกาแฟ และเกษตรกร เข้าร่วมเวทีเสวนาในครั้งนี้ เพื่อเสริมสร้างความเข้มแข็งของระบบการผลิต การแปรรูป การตลาด และธุรกิจที่เกี่ยวข้อง ก่อให้เกิดการพัฒนาผลผลิตด้านการเกษตรที่มีคุณภาพ ทำให้เกษตรกรมีรายได้เพิ่มขึ้น ลดต้นทุนการผลิต มุ่งสู่ความยั่งยืน ณ ห้องประชุมศาลาประชาคม จังหวัดแม่ฮ่องสอน ทั้งนี้นายจำลองรุ่งเรือง อดีตสสจังหวัดแม่ฮ่องสอน ได้รับทราบและรับเรื่องไว้ โดยจะได้ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อหาทางแก้ไขปัญหาให้กับชาวบ้านกุงตึงต่อไป